วันนี้มาเจอกับ Mod_za Gamer วันนี้จะมาทำ ประตูบ้านมรณะ ชมได้เลย เดี๋ยวขอถือดาบ อ่ะ ก็ทำบ้านธรรมดาก็นี่ ก็มีอุปกรณ์อ่ะ ก็แผ่นพวกนี้เอาอะไรใส่ก็ได้นะ ก็คือว่าสร้างบ้านก่อน ก่อนจะทำ นะจ๊ะ จะสร้างบ้านยังไงก็แล้วแต่พวกคุณ แต่ถ้าจะทำเป็นกับดักก็ทำแบบนี้ไปเลย ก็อย่าเพิ่งวางตัวนี้ ตรงนี้ลงไปสองบล็อก เอา TNT วาง เดี๋ยวเอาดิน วางกบแล้วก็เอาอันนี้ อ่ะ ระเบิดแล้ว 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 นี่ไง เอาวันนี้ขอจบ